เปิดใจครั้งแรกเจ้าของร้านปังชา ยอมรับเครียดพร้อมกราบขอโทษสังคม เปิดใจครั้งแรกเจ้าของร้านปังชา ยอมรับเครียดพร้อมกราบขอโทษสังคมยืนยันไม่มีเจตนาเรียก102ล้านย้ำคำว่าปังชาใช้ได้ จากกรณีที่เกิดกระแสดราม่าภายหลังร้านอาหารชื่อดังแห่งหนึ่งเปิดเผยว่าได้จดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาเครื่องหมายการค้าคำว่าปังชาขนมปังเย็นรสชาไทยและมีการส่งโนติสจากทนายเรียกค่าเสียหายจากร้านอื่นที่ใช้คำว่าปังชาเป็นจำนวนเงิน102ล้านบาท และอีกร้านเป็นจำนวนเงิน 700,000 บาทจนนำมาสู่เสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในสังคมตามที่มีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ ล่าสุดวันที่ 31 สิงหาคม 66 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคุณแก้มเจ้าของร้านลูกไก่ทองเจ้าของตำรับปังชาได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ของหนุ่มกรรชัยถึงประเด็นดังกล่าวว่าขออนุญาตกราบขอโทษตอนนี้เศร้ามากที่ทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนในการสื่อสารของทางร้านจริงๆทั้งหมดเป็นความคลาดเคลื่อนที่ทำให้เกิดกระแสสังคมทุกวันนี้ที่มันหนัก คุณแก้มกล่าวต่อว่าขอโทษร้านปังชาที่เชียงรายและร้านทางช้างเผือกหากมีโอกาสจะไปขอโทษด้วยตนเองแต่ก็ยังไม่ได้เจอวันนี้ขออนุญาตกราบขอโทษน้องทั้งสองร้านและขอโทษประชาชนทั้งหมดที่เกิดจากความคลาดเคลื่อนในการสื่อสารของทางเราจนนำไปสู่เหตุการณ์ทุกวันนี้ เรื่องราวเกิดจากที่เพจร้านโพสต์ภาพที่เกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์10 บาทแต่การที่เราใส่ข้อความโดยไม่ได้อธิบายอย่างชัดเจนเป็นการสื่อสารที่ผิด ดังนั้นถูกแชร์ออกไปจึงทำให้เกิดความเข้าใจผิดคุณแก้มกล่าวอีกว่าทั้งหมดที่ออกโนติสไปเราไม่ได้ฟ้องไม่มีเจตนาที่จะฟ้องไปและไม่สามารถที่จะฟ้องร้องเขาได้แต่ทั้งหมดที่เขียนไปในโนติส102 ล้านบาทเป็นเรื่องเครื่องหมายการค้าเพราะเราดูแบบอย่างมาจากต่างประเทศที่ให้ความสำคัญกับเครื่องหมายการค้าซึ่งเครื่องหมายแต่ละอันวัดค่าไม่ได้และที่ผ่านมาจะเห็นเคสแบรนด์ไทยถูกต่างชาติเอาไปใช้ได้จึงกลัวต่างชาติเอาไปใช้ได้ตนไปเทียบค่าจากอันนั้น เป็นความผิดพลาดของทางเราโดยตรงซึ่งได้มีการคุยกับฝ่ายกฎหมายแล้วโดยการรับการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนและเข้าใจผิดทั้งสองฝ่ายแต่ยืนยันว่าไม่มีเจตนาที่ฟ้องร้องตอนนี้คำว่าปังชาใช้ได้ทุกคนใช้ได้เลยตอนอไม่ได้จองเป็นของคนเดียวชื่อปังชาปังเย็นน้ำแข็งใสใช้ได้เลยและจะไม่มีการไปยื่นโนติสแล้วจากความผิดพลาดตรงนี้เราได้คุยกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาและได้รับข้อมูลที่ชัดเจนร่วมกันส่วนภาชนะถ้ามีคนใช้แล้วมันคล้ายกันจะวัดกันตรงไหนนั้นขึ้นอยู่ที่กรมทรัพย์สินทางปัญหาพิจารณาตนไม่ทราบรายละเอียดตรงนี้ สำหรับตนเครื่องหมายการค้าคือภาพผู้หญิงไทยและมีตัวถ้วยอีกอันหนึ่งคือแพงฉาซึ่งอ่านว่าปังชาคุณแก้ม กล่าว อย่างไรก็ตามคุณแก้มกล่าวตอนท้ายว่าปังชาภาษาไทยใช้ได้และอาบแพงฉาภาษาอังกฤษก็ใช้ได้ถ้าไม่ก่อให้เกิดความสับสนซึ่งอันนี้ต้องให้กรมทรัพย์สินทางปัญญาขยายความชัดเจน ทั้งนี้ต้องขอโทษมากๆตอนนี้แก้มแย่มากๆขอโทษที่สุดขอโทษทุกคนเราไม่เคยจับจองอะไรเป็นของเราขอให้ทุกคนให้โอกาสและให้อภัยในทุกๆสิ่งของทางแบรนด์ด้วยหากมีสิ่งใดทำให้ทุกคนเสียใจหรือผิดหวังวันนี้ขอน้อมรับกราบขอโทษและขอโอกาส